สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีนะครับ คลิปนี้เรามาต้อนรับการกลับมาของ ด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบเจ็ดนะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ อ้าว คนเยอะแค่ตู้แรกนะครับพอหลังๆนี้ก็เริ่มโล่งๆนะครับ วันนี้เข้าจอดราชบุรี ล่าช้าอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ขบวนสามสิบเจ็ด สามสิบแปดจะ ได้กลับมาวิ่งนะครับ หยุดไปนานมากเลยนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเมษายน หกสี่นะครับ ก็หนึ่งปีนิดๆแล้วนะครับ ที่หยุดให้บริการไปนะครับ ก็ดีใจกับ ผู้โดยสารทางสายใต้นะครับก็จะมีขบวนรถ มาให้ใช้บริการกันอีกหนึ่งขบวนนะครับ ก็แปลกใจเหมือนกันนะครับทำไมตู้นี้ไม่มีคนนะครับ ตู้ถัดไปนู่นก็ไม่มีนะครับแต่ว่า ตู้หน้านี่เต็มทั้งตู้เลยนะครับ ก็ ออกไวนะครับเพราะว่าสินค้ามีนิดเดียวนะครับ เอาต้อนรับการกลับมาของด่วนพิเศษสามสิบเจ็ด ด้วยคลิปนี้นะครับ โล่งนะครับ คงเป็นเพราะวันนี้เปิด ให้บริการเป็นวันแรกด้วยนะครับผู้โดยสารบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ปิดท้ายด้วยตู้ชั้นหนึ่งนะครับ ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับจะพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ